สูตรรักษา ข้อกระดูกเจ็บปวดนะคะเดินไม่ได้นะคะ เรามาแชร์สูตรนี้นะคะที่แม่เราใช้อยู่นะคะ แล้วก็แม่แม่เราก็เป็น เจ็บปวดกระดูกหลายปีแล้วนะคะแต่ไม่หายรักษาตรงไหนก็ไม่หายค่ะแล้วก็ ก็ได้สูตรนี้มานะคะแล้วก็ คุณแม่ก็ได้สูตรนี้มาจาก คุณยายนะคะแล้วก็เราทำให้แม่ แล้วก็แม่ก็ดีขึ้นนะคะตอนนี้ก็เดินโอเคแล้วนะคะอาการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ค่อยเป็นอะไรเลยนะคะแล้วก็วันนี้เราจะตัดสินใจมาแชร์ให้ทุกคนนะคะ อ่าตอนนี้นะคะเราก็บอก อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มี อ่าอะไรบ้างนะคะตอนนี้มาดูกันเลยค่ะ สิ่งส่วนผสมต้องเตรียมก็คือว่าอ่าขิงนะคะสองร้อยกรัมค่ะ แล้วก็เอาไป เอาไปหั่นให้บางๆนะคะต่อไปก็เป็น อ่า น้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งก็หนึ่งช้อนค่ะต่อไปก็เป็นน้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวต่อไปก็เป็น หนึ่งร้อยสิบห้ามิลลิลิตรโซดานะคะแล้วก็สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าสะอาดนะคะ โอเคตอนนี้ก็ส่วนผสมก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เย็นลงนะคะ แล้วตอนนี้ก็วิธีการนะ ต่อไปนะคะเราก็ตั้งไฟนะคะด้วยน้ำด้วยขิงแล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เราก็ เปิดไฟเบาๆนะคะแล้วก็เคี่ยวจนประมาณ ห้านาทีนะคะหลังจากนั้นนะเราก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ให้น้ำมันก็แบบอุ่นลงนะคะ ในตอนนี้เราก็ใช้ไฟกลางๆนะคะตอนนี้เราปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนที่น้ำมันก็อุ่นลงแล้วนะคะนี่ มันก็เย็นลงนะคะนะคะตอนนี้เราเอาแต่น้ำนะคะนี่ก็ ก็เอาแต่น้ำนะนี่ น้ำมันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ใช้น้ำโซดาเข้าไปนะคะใส่โซดาเข้าไปโซดาเข้าไปเสร็จแล้วก็ใส่น้ำผึ้งเข้าไปนะคะ น้ำผึ้งเข้าไปให้หมดเลย สุดท้ายก็เป็นน้ำมะนาวนะคะเราบีบเข้าไปค่ะ บีบเข้าไปครึ่งลูกนะคะ วิธีการดื่มนะคะ เราก็เอาไปดื่มตอนเช้านะคะตอนที่ยังไม่กินอะไรตอนหิวข้าวนะคะ ดื่มตอนเช้านะคะตอนทุกเช้า ตอนก่อนกินอาหารก่อนทานอาหารทุกมื้อนะคะตอนเช้าเลยค่ะหลังจากที่ใช้สูตรนี้เสร็จนะคะคุณก็รู้ว่าการเจ็บปวดกระดูกของคุณจะลดลงทันทีนะคะประมาณหนึ่งเดือนนะคะคุณก็รู้สึกว่าโอเคดีขึ้นมากนะคะ